ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ร้านลึกถึกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูปลากันก่อนมาเลย ตามมา
อ๋อปลานี่ตอนเด็กๆแม่เคยเลี้ยงนะปลากระเป้าแบบเนี้ยตามพาแม่ไปตักที่แม่น้ำปลาเป้าแม่น้ำ
แม่ มันพองตัว เนี่ยเราดูดิ เนี่ยพองตัวน่าเกลียดมากน่าเกลียดมาก
เออพองเลย
พองตัว
น่ารักจะตายตอนเด็กๆแม่เลี้ยงอยู่
น่ารักอ่ะ จะเอาไปเลี้ยง
เฮ้ยดูดิมันพองแบบสิ
ปลาเป้าแม่น้ำ
คงใหญ่
อันนี้ปลาอะไร ปลาบูเหรอ
ไม่รู้ ไหนมีปลาอะไรอีกอะ เนี่ย มีกุ้งด้วยหนูดีนี่
เห็นตั้งนานแล้ว
เอาไปย่างได้เปล่ากุ้งเนี่ยกุ้งแม่น้ำไม่ใช่เหรอ ฮะ นี่เต็มเลยปลาอะไรเนี่ย ปลาตะเพียนเหรอ อะไรหรอโอ๊ยนก นกขุนทองพูดได้เปล่าตัวเนี้ย พูดได้ไหมอ่ะ
สวัสดี
เราคงยังพูดไม่เก่งมั้ง เดี๋ยวนี้มีไฟคริสต์มาสอยู่ตรงนู้นด้วย นี่ไงแม่ดูอยู่ไปตามแม่ไปสิ แตนแตน เดี๋ยวนี้ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส
ท้องจ๋าท้องจ๋า
แม่ไปไหนล่ะนี่แม่ไปทางนี้ แม่ข้ามสะพานไป ไปดูดิ แม่ไปดูอะไรอ่ะ อ๋อเป็นโฮมสเตย์เหรอ
หลัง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 
ไหน
ที่ใหญ่กว่าเหม็นคุณแม่เดิน
อ๋อเขาเพิ่งทำมาเหรอ
คอหมูย่างอันนี้คอหมูย่างคอหมูปลาร้าจิ้มในปลาร้าเขา
โอ้
ส้มตำไทยปูกระพงถึก แล้วก็ไก่ทอดน้ำปลา ชิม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 
ชิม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 
อร่อยไหมคอหมูย่างกินข้าวด้วยนะ
อ้ำ
ก็อร่อยดี
เออปลาร้าอร่อย
หอมปลาร้าอร่อยด้วยเหรอ
ปลาร้าเหรอ ฮะ ก็เป็นหมูปลาร้าเนี่ย <laughs>